โดยพิธีกรรมเริ่มขึ้นในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น คณะสงฆ์ได้นำสาธุชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่ผู้แทนสาธุชนจะได้ประกอบพิธีมุทิตาสักการะ มหาปูชนียาจารย์ประกอบด้วย พิธีถวายพานธูปเทียนแพและเปิดกรวยสักการะ พิธีถวายพานพุ่มเงินพุ่มทอง และพิธีถวายพานพวงมาลัย และพานดอกไม้มงคล จากนั้นคณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร และสวดสรรเสริญคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงเป็นทำนองสรพัญญะ พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดพระพุทธมนต์ ต่อมากัลยาณมิตรสาวนีปิ่นเพชรได้เป็นประธานทอดผ้าบังสุกุลแด่คณะสงฆ์ภายหลังเสร็จพิธีกรรม ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนที่ร่วมพิธีกรรมที่วัด และร่วมพิธีกรรมออนไลน์ผ่านทางระบบซูม กล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกล่าวสัมโมทนียกถา และให้พรเป็นภาษาบาลีค่ะ